เมืองแอดเปิดสุดอมหมลักสุดเลขพื้นฐานสำหรับการก่อสร้างเฮพนังงานโยธาธีการและขนส่งสีเมืองเนอวันที่สิบเจ็ดตุลาสองพันสี่องนี้ยูทีของการการเงินเมืองแอดแข่งหัวพันได้เปิดสุดออภมหัวข้อเลขพื้นฐานสำหรับการก่อสร้างโครงการพัฒนาสนบทเฮพนังงานโยอทอโคอ,อย่างเป็นทางการ เป็นประธานโดยฐานหุงอรุณบุญธรรมเมืองกรรมการพักแข่งหัวหน้าะผนกโยธาธิการและขนสรงแข่งหัวพันและเฮอเกียเข้าหัวมีฐานายเนอร์คูเล่ผู้ประสานงานโครงการหัวหน้าทีมทีปรึกษาโครงการพัฒนาสนบทมีฐานวงพันจันงาคำ่ำห้องเจ้าเมืองเมืองเอสผอมด้วยหัวหน้าและ หัวนาโครงการพัฒนาสนบทตรทีปรึกษาโครงการสถาบันโยธาธิการและขนสงกระทรวงโยธาคอมีทีมงานครูฝึกและวิชาการจากโครงการโยธาธิการและขนสงสีเมืองเขาหวมึงมีเมืองแอดเมืองหัวเม,มืองเมืองศพเบา้าและเมืองเสียงขคลรวมทั้งมดเจ้าสีฐาน ยิ่งส่งฐานการฝึกอบหมครั้งนี้ได้รับทุนสนับสนุนจากโครงการพัฒนาสนบทตรรยะ3สามที่ได้รับทุนสวยเหลือหลาจากประสาชนและรัฐบาลเยอรมันโดยผ่านธนาคารเพื่อการพัฒนาการอบหมจะได้เฮียนหูเกี่ยวกับเลเ็กเซฟสวนอัตราสวนสัดสวนและโปอร์เซนตดอกเบีย้ยมูมเลขาคณิตบริมาตร สมุ่นแบบง่ายได้สถิติและหัวหน่วยการวัดเทกซื้อเวลา5วันเต็มจึงสำเร็จเริ่มแต่วันทีส17ตุลาสองพันงหาวันทีส1 1ตุลาสองพันทงทั้งนี้ก็เพื่อนยกระดับความหูเฮเกวิศาการพักสนามเนื้อการคิดไหลหูเบบต่างๆของเวียงานทีตนเองฮับพิศมีผลสำเร็จผมทั้งมีประสิทธิภาพตามระดับคาดหมายทีบ้างไว้